ไอ้วันเอาล่ามเข้าขวางทางดาบ
ไอ้วัน
ไปจนถึงตัวเจ้าเมืองเชียงของ
ไอ้วัน ไอ้วัน
พ่อทำอะไรเนี่ย
ไอ้วัน
พ่อทำอะไรของพ่อ พ่อตอบมา พ่อทำเพื่อใคร พ่อฉันไม่เข้าใจ เขาคือใครอะพ่อ พ่อไม่ได้ทำเพื่อหนู พ่อไม่ได้ทำเพื่อแม่ พ่อไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวเรา ที่พ่อฉันมากับพ่อ พ่อของฉันเป็นห่วงพ่อ แต่พ่อทำแบบนี้กับพ่อฉันได้ยังไง ทำไมวันนี้ ทำไมพ่อฉันต้องเสียพ่อไป
อ่า
พ่อไม่รักพ่อฉันแล้วเหรอ กลับบ้านนะ
ลูก
ไอ้วัน
คง ไม่ต้องมีใครตายแล้วลูก เราจะดูแล ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ไม่
ไอ้วันเป็นไร
เราจะมาพ่อกลับบ้านนะ
องค์เชียงของ
ไอ้วัน
ชีวิตขวัญฟ้า สงบศึกสองแผ่นดินไม่ได้ ชีวิตไอ้วันคนนี้ ขอสละอีกหนึ่งชีวิต
มึงมาช่วยกูทำไม
เพื่อสงบศึกนี้ ได้ไหม
มึงมาช่วยกูทำไม ไอ้วัน วันนี้มึงทำให้กูรู้ ชีวิตกู มีค่าสำหรับมึง ทำให้ดินเชียงของ วันนี้ กูเชียงของ ได้นำผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนผืนนี้ ขึ้นมาเช็ดหน้ากูแล้ว สัญญา กูให้คำมั่นสัญญา ว่าต่อจากนี้ ทั้งสองแผ่นดิน จะมีแต่ความสันติสุข กูจะไม่ขอรบราฆ่าฟันกัน กูสัญญา ไอ้พวกอีริวเจ็ดสี
ฉันจะพาพ่อกลับบ้านไปหาแม่ แม่แม่รักษานะ ไปช่วยพ่อ จำไหม
ไอ้วัน ลูก ขวัญฟ้า ต่อไปนี้ ไม่มีใครต้องตายแล้ว
มึงจะไปไหน
รอพี่ด้วย ขวัญฟ้าพี่ไปหาแล้ว
ไอ้วัน
รอ